ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สอง ดิฉันนางสาวสุรีวัลย์ ปักกังเวสัง ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอห้วยราช สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติส่วนตัว นางสาวสุรีวัลย์ ปักกังเวสัง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ภูมิลำเนา สี่สิบเก้า หมู่ สิบห้า บ้านโนน ตำบลขามป้อม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ณ โรงเรียนวาปีปทุม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จบระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาจิตวิทยาการปรึกษาและการแนะแนวคอมพิวเตอร์ศึกษา และเข้ารับราชการครู ณ กศน.อำเภอห้วยราช ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การประเมินผลด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย หนึ่งจุดหนึ่ง การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน หนึ่งจุดสอง การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น หนึ่งจุดสาม การมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ หนึ่งจุดสี่ การปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ หนึ่งจุดห้า การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู หนึ่งจุดหก การปฏิบัติตามกฎหมาย สอง คุณธรรมจริยธรรม สองจุดหนึ่ง การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด สองจุดสอง การเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ สองจุดสาม การเห็นความสำคัญการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน สองจุดสี่ การเห็นความสำคัญการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมของชาติ สองจุดห้า การมีจิตบริการและจิตสาธารณะ สองจุดหก การต่อต้านการกระทำของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง สามจุดสอง การมีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ สนใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทย และนานาชาติปัจจุบัน สามจุดสาม การไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง สามจุดสี่ การมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน สามจุดห้า การให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ สามจุดหก รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการนักเรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค สามจุดเจ็ด การประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน สามจุดแปด การไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน สามจุดเก้า การทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน สามจุดสิบ การใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชน ในด้านใดด้านหนึ่ง ของการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา และสิ่งแวดล้อม สามจุดสิบเอ็ด การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่จุดหนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่จุดสอง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน สี่จุดสาม มีการนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น สี่จุดสี่ มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง สี่จุดห้า เป็นแบบอย่างในการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตนเอง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ห้าจุดหนึ่ง การเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ห้าจุดสอง การตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆ ให้กับผู้เรียน ห้าจุดสาม การสร้างความเสมอภาค เป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน ห้าจุดสี่ การรู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ ตามศักยภาพ ความสนใจ หรือความตั้งใจ ห้าจุดห้า การเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียน ห้าจุดหก การจัดกิจกรรมการส่งเสริมใฝ่รู้ค้นหาสร้างสรรค์ ถ่ายทอดปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ห้าจุดเจ็ด การทุ่มเทเสียสละเวลาในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบ หกจุดหนึ่ง การมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู หกจุดสอง การมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ หกจุดสาม การประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ หกจุดสี่ การป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติตนในทางที่เกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ หกจุดห้า การจัดกิจกรรมส่งเสริมใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม การประเมินผลด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง การนำผลการวิเคราะห์ หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่งจุดสี่ การเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า เรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายและเหมาะสม และสอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่งจุดหก คุณภาพผู้เรียน ได้แก่ ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน สองจุดหนึ่ง การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน สองจุดสอง การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน สองจุดสาม การอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดี สาม การพัฒนาตนเอง สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมต่างๆ ตามที่สำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ กศน.อำเภอห้วยราช และหน่วยงานอื่นได้จัดอบรม หรือแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม สามจุดสอง การมีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับชุมชนและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เช่น การทำกิจกรรมต่างๆ ที่อำเภอห้วยราช ได้นำลงไปใช้ในการบริการประชาชน สี่ การทำงานเป็นทีม สี่จุดหนึ่ง หลักการทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมเป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคคล เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้าจึงยึดหลักการทำงานเป็นทีม เพื่อผลสัมฤทธิ์ของงาน สี่จุดสอง การพัฒนาทีมงาน ข้าพเจ้ามีหลักการทำงานเป็นทีม เพื่อความมุ่งหวังในการทำงานเพื่อองค์กร ให้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ รวมถึงการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่องค์กร ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ห้าจุดหนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานกิจกรรมนักเรียน งานงบประมาณ หรืองานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี หกจุดหนึ่ง สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ เช่น การทำ Google Classroom สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ช่วยให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นและความทุ่มเทในการพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ